อังญ่า โควิดบ่ย้านบ่มีแมสบ่ แมสปิดหน้า
ปิดนี่บ่
มีบ่เอ้ยสิเอามาให้
บ่
เอาบ่ล่ะ
ไม่สิไปย่านเลย
เอาย้านตัวเนาะมันมา
เอามัน
ติด
มันอากาศ
เป็นธรรมเนียมของ
โอ
มาบ่ถึงเฮาบ่ย้านเฮาเข้าไปใกล้คนอื่นคนเขาอาจสิย้านเฮา
้ โอ้โอ้โอ้
แม่นบ่ล่ะ
เขาย่าน
จ้าจ้า
เฮาน่ะบ่เป็นหรอกแต่ว่าเฮาก็บ่รู้ว่าคนอื่นเขาเป็นหรือเปล่าเขาอาจจะมาติดเฮาจังซี้น่ะ
ป้องกันจาก ลมหายใจกับปาก
โอ้ลูกโควิดกำลังระบาด
เออโควิดกำลังระบาดเดี๋ยวเอื้อยสิเอาแมสมาให้
จ้าจ้า จ้า
เออบอก FC ให้แล้วบอก FC เนี่ยบอกเพิ่นอันรณรงค์อันสิใส่แมสน่ะแหมบอกเพิ่นแหน่อังญ่า บอกจั่งใดล่ะบอกเพิ่น โควิดมาแล้วอันตรายเฮ็ดจั่งใดบอกพี่น้องเพิ่นรักษาเนื้อรักษาตัว
โควิดมาแล้วกรุณา
<laughs> เดี๋ยวไอ้หัวก่อนนะเอาไหมโควิดมาแล้วกรุณาโอ้ยโคตรศกวิทยุช่องใดวะ <laughs> ฮะ